ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เบนจาคอบเปิดเผยว่าสาเหตุสำคัญที่อัลอิตติฮัดต้องหยุดยื่นข้อเสนอและถอยออกจากการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในเวลานี้นั่นก็เพราะพวกเขาไม่ต้องการกระทบความสัมพันธ์กับสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าจากนี้ สาเหตุหนึ่งที่อัลอิตติฮัดพยายามอย่างมากที่คว้าตัวซาลาห์ไปให้ได้ในซัมเมอร์นี้เพราะพวกเขามีความเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ทีมที่สามารถคว้าตัวเขาไปได้อีกในอนาคตข้างหน้าในปี 2024 และหากว่าพวกเขาพยายามต่อไปและสร้างความลำบากใจและสร้างความเบื่อหน่ายให้กับลิเวอร์พูลโอกาสที่พวกเขาจะติดต่อเพื่อขอซื้อตัวซาลาห์ในอนาคตก็ยิ่งหมดลงไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับสโมสรลิเวอร์พูลจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากที่สุดและพวกเขาก็ได้รับคำเตือนจากผู้อาวุโสของซาอุดิอาระเบียมาอีกด้วย สื่อดังอาหรับเผยซาลาห์กาลีคุณพ่อของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์รู้สึกดีใจที่ลูกชายที่รักของเขาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปแทนที่จะย้ายไปยังทีมจากซาอุดิอาระเบียโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนั่นถือเป็นเรื่องที่ดีและผมขออธิษฐานต่อพระเจ้าให้เขียนถึงความดีของโมฮัมเหม็ดและสร้างแรงบันดาลใจให้เขาตลอดไปในทุกๆเรื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้ซาลาห์ตกเป็นเป้าหมายในความพยายามของอัลอิตติฮัด โดยเขาได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอเงินค่าเหนื่อยที่สูงถึง 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อที่จะอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต่อไป โรมาโนยันชัดลิเวอร์พูลไม่คิดแลกกองหน้าตัวเก่งกับสตาร์แอตมาดริดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีแผนการจะแลกตัวดาร์วิน นูนเญซหัวหอกชาวอุรุกวัยกับชัวเฟลิกซ์กองหน้าแอตเลติโกมาดริดที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวแต่อย่างใดในช่วงท้ายของตลาดนักเตะที่ผ่านมามีข่าวลืออย่างหนักว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเฟลิกซ์ที่กำลังมีปัญหากับแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมเป็นอย่างมากและพร้อมจะแลกตัวกับนูนเยสที่ยังยึดตัวจริงในทัพหงส์แดงไม่ได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางปล่อยนูนเยสออกจากสโมสรโดยระบุว่าสำหรับดาร์วิน นูนเญซถึงแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องข้อตกลงแลกตัวเขากับชัวเฟลิกซ์แต่ลิเวอร์พูลไม่เคยต้องการให้เขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันชัดเจนมากในฝั่งลิเวอร์พูลซึ่งคณะกรรมการของสโมสรและผู้จัดการทีมก็ตัดสินใจชัดเจนที่จะเก็บเขาเอาไว้ดาร์วินมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลและเขาก็เป็นนักเตะที่ไม่มีทีมใดจะมาแตะต้องได้ ในซีซั่นนี้ดาวยิงวัย 24 ปีกำลังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาหลังซัดไปแล้ว 2 ประตูจาก 3 เกมในศึกพรีเมียร์ลีก อีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดีลแรนกราเฟนเบิร์ช เจมส์เพียสจากเดียติกได้ทำการเปิดเผยว่าแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลได้รับหน้าที่บินไปที่ฮอลแลนด์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อพบกับแรนซีเนียร์พ่อของกราเฟนเบิร์ชซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญและคอยชี้แนะเส้นทางอาชีพของเขามาโดยตลอด การพูดคุยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมระหว่างทั้งคู่ และฮันเตอร์ได้ทำการบอกกับพ่อของกราเฟนเบิร์ชไปด้วยว่า ลูกชายของเขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะเป็นกำลังสำคัญสำหรับทีมในอนาคตของเจอร์เก้น คล็อปป์จากนี้ เขาจะกลายเป็นผู้เล่นในระดับท็อปอีกคนหนึ่ง ภายใต้การดูแลของคล็อปป์ที่สโมสรลิเวอร์พูล จากนั้นฮันเตอร์กลับมายังสโมสรลิเวอร์พูลด้วยกำลังใจจากสิ่งที่เขาได้รับจากไรอันซีเนียร์และแน่นอนว่าเขาได้แจ้งเรื่องนี้กับสโมสรและเจอร์เก้น คล็อปป์ในทันที มีลุ้นเสริมทัพอีกในตลาดหน้าหนาว ไซมอนฮิลจากเดียติกรายงานว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นเสร็จสิ้นภารกิจในการเปลี่ยนแปลงแดนกลางของพวกเขาใหม่ทั้งหมดแล้ว และแน่นอนว่าจะไม่มีการซื้อผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งนี้อีกต่อไปในเดือนมกราคม เว้นแต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเท่านั้น ส่วนผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับยังคงเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามและจับตามองสำหรับนักเตะในตำแหน่งนี้ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคนในตลาดมกราคม เพราะดูเหมือนว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะยังคงไม่พอใจกับแนวรับที่เขามีอยู่ในมือเวลานี้ เอ็กเรมโคเนอร์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลไม่ประทับใจในผลงานของยอร์กชมัตเคผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาสำหรับงานในซัมเมอร์นี้ พวกเขารู้สึกว่าการทำงานของเขาล่าช้า และไม่ค่อยตอบโจทย์ตรงตามที่สโมสรคาดหวังเอาไว้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามที่จะทำการโน้มน้าวให้ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดกลับมารับตำแหน่งผอ.กีฬาอีกครั้ง เพราะพวกเขาเชื่อว่าเขาคือคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้ว เดวิด ออสตินจาก The Athletic รายงานว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดจะไม่กลับมาทำงานร่วมกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้ง ล่าสุดตามรายงานจากเดวิด ออสตินนักข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic เพิ่งจะรายงานข่าวล่าสุดว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลและเอียน เกรแฮมอดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรลิเวอร์พูลทั้งคู่เตรียมที่จะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในการเป็นผู้อำนวยการบริหารของบริษัทลูโดนอติกแห่งใหม่ของพวกเขาทั้งคู่ก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามโน้มน้าวให้เอ็ดเวิร์ดกลับมารับตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรพวกเขาอีกครั้งแต่ในรายงานล่าสุดนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะกลับมาร่วมงานกันใหม่อีกครั้ง อย่าให้กฎใหม่วกกลับมาทำร้ายผู้ตัดสินเสียเอง ขอขอบคุณบทความจากตังกุย หนึ่งในเรื่องที่เป็นที่ถกเถียงกันร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คือการตัดสินของผู้ตัดสิน มีการเปลี่ยนกฎมีการใช้กฎและมันตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเมืองเลยทีเดียว สำหรับกฎใหม่ที่พรีเมียร์ลีกนำมาใช้นั้นมีหลายข้อครับ อาทิการล้ำหน้าจากลูกที่แฉลบฝ่ายรับมาเข้าทางที่แต่ก่อนต้องตีความว่าฝ่ายรับคนนั้นมีเจตนาอย่างไร เจตนาเล่นบอลหรือเจตนาสกัดบอล ผู้ตัดสินต้องพิจารณาว่าบอลนั้นอยู่ในอำนาจการครอบครองของฝ่ายรับหรือยัง ถ้าตีความว่าฝ่ายรับมีอำนาจการครอบครองเหนือลูกบอลแล้ว ฝ่ายรุกก็จะไม่ล้ำหน้า แต่ปัญหาคือบางครั้งมันดูยากจริงๆ พรีเมียร์ลีกก็เลยเปลี่ยนกฎในเรื่องนี้ใหม่ว่า ต่อไปถ้าเป็นจังหวะในลักษณะนี้ บอลถูกฝ่ายรับสกัดมาเข้าทางฝ่ายรุก ถ้าเดิมอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็จะเป็นล้ำหน้าทันที ไม่ต้องตีความเรื่องอำนาจเหนือการครองบอลหรือเจตนาส่งคืนกับเจตนาสกัดอะไรอีก หรือในเรื่องการขัดขวางโอกาสทำประตูของคู่แข่งอย่างชัดเจน ที่มีศัพท์เรียกกันเป็นที่เข้าใจในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆว่า DOGSO ซึ่งมาจาก Denying an Obvious Goal Scoring Opportunity ก็ปรับเล็กน้อยเรื่องการพิจารณาถึงการสกัดบอลในเขตโทษ จากที่ตอนแรกสุดเลยนั้น การสกัดคู่ต่อสู้ที่กำลังจะยิงประตูเป็นโทษใบแดงสถานเดียว ถ้าเกิดขึ้นในเขตโทษก็จะเสียทั้งจุดโทษและใบแดง ต่อมามีการปรับให้เหลือเพียงใบเหลืองเท่านั้น ถ้าเกิดขึ้นในเขตโทษ และฝ่ายรับคนนั้นมีเจตนาที่จะสกัดบอล ทั้งนี้เนื่องจากฝ่ายรับต้องเสียจุดโทษอยู่แล้ว หากโดนไล่ออกอีกจะเป็นโทษที่หนักเกินไป กฎใหม่ซึ่งเปลี่ยนเล็กน้อยที่ว่าก็คือการขยายขอบเขตของการสกัดในเขตโทษที่จะไม่เป็นใบแดง คือนอกจากเจตนาสกัดบอลแล้วยังเพิ่มเจตนาเข้าปะทะเพื่อแย่งบอลอีกด้วย กรณีนี้น่าจะเป็นเรื่องการใช้ไหล่เบียดกระแทกคู่แข่งที่บางครั้งดูเหมือนไม่ใช่การเจตนาสกัดบอล แต่ใจความสำคัญอีกเรื่องของกฎใหม่ที่พรีเมียร์ลีกนำมาใช้เพิ่มเติมก็คือ เพื่อลดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีออกไปหรือตีกรอบให้มันเกิดขึ้นน้อยลง สรุปสั้นๆก็คือตกแต่งวินัยของนักฟุตบอลและทีมฟุตบอลให้อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น ภาพของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งหลายจะต้องถูกจำกัดหรือไม่ก็กำจัดออกไป ไม่ว่าจะเป็นระหว่างนักฟุตบอลด้วยกันเอง ทีมงานผู้จัดการทีมที่อยู่ข้างสนาม หรือระหว่างนักฟุตบอลกับผู้ตัดสิน การยั่วยุฝ่ายตรงข้ามด้วยท่าทางกวนประสาท ความพยายามถ่วงเวลาหรือการออกมายืนปะปนกันมั่วๆหลายคน ในเขตเทคนิคของผู้จัดการทีม ก็จะถูกตักเตือนหรือให้ใบเหลือง การไม่ยอมรับคำตัดสินหรือการแสดงออกถึงการกดดันผู้ตัดสินก็เช่นกัน มันไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีของวงการ จึงต้องมีการวางรั้วกั้นเอาไว้สักหน่อย อากัปกิริยาต่างๆ อันเป็นการไม่ยอมรับคำตัดสินหรือพยายามข่มขู่กดดันผู้ตัดสินจะถูกลงโทษ ผู้ตัดสินควรได้รับความเคารพและคุ้มครองการทำหน้าที่ของตน นั่นคือหลักการและแนวคิดที่ทำให้มีการปรับเปลี่ยนกฎกติกาขึ้น โดยจุดประสงค์แล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ภาพนักฟุตบอลกรูกันเข้าไปรุมประท้วงผู้ตัดสิน เถียงคอเป็นเอ็นหน้าดำคร่ำเครียด เป็นภาพที่ดูไม่ดีจริงๆนั่นแหละ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายครั้งมันดูเกินเลยไป ก้าวร้าวและไม่เหมาะสม ไม่ว่าคำตัดสินจะเป็นอย่างไรผู้ตัดสินควรได้รับความเคารพตามหลักเกณฑ์ส่วนจะผิดหรือถูกก็มีองค์กรคอยทำหน้าที่พิจารณาผลงานของเชิ้ตดำอยู่แล้วบทลงโทษก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ กระนั้นก็น่าเห็นใจและเข้าใจนักฟุตบอลและทีมฟุตบอลอยู่เหมือนกันเพราะดูเหมือนการตีความและบรรทัดฐานของผู้ตัดสินในกรณีเดียวกันหรือคล้ายๆกันไม่อาจทำให้มันอยู่ในหลักเกณฑ์เดียวกันได้ กรณีนี้บางครั้งรอดใบเหลืองบางครั้งโดนใบเหลืองกรณีนั้นบางคนให้ใบเหลืองบางคนแจกใบแดงไปเลยหรือกรณีนู้นบางคราวก็เสียจุดโทษทั้งที่บางเกมไม่ใช่จุดโทษ แต่ก็นั่นแหละครับหลักเกณฑ์ของการให้จุดโทษใบแดงใบเหลืองนั้นมีอยู่ก็จริงแต่มันไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆแบบ1 2 3 4และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีมากมายเหลือเกินปะทะกันบางๆสะกิดกันเบาๆพุ่งเสียบโหดๆหรือล้มแบบก้ำกึ่งระหว่างดีดตัวกับโดนสกัดจริง หลายครั้งที่กระทั่งเราเองได้เห็นภาพช้าก็ยังเสียงแตกบางคนว่าฟาวล์บางคนว่าไม่ฟาวล์วงการผู้ตัดสินมีมากมายหลายคนเหตุการณ์เดียวกันหลังผ่านการชั่งใจแล้วบางคนตัดสินใจให้ฟาวล์บางคนอาจตัดสินใจไม่ให้ฟาวล์ อันที่จริงผมเห็นใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินการมีทีมงาน VAR เข้ามาช่วยนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแต่พัฒนาการด้านบรรทัดฐานของคำตัดสินในเหตุการณ์ต่างๆจะต้องทำให้ราบรื่นกว่านี้อย่างที่หลายคนวิจารณ์ และผมเชื่อว่าองค์กรผู้ตัดสินเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆแน่แต่พยายามประชุมหาจุดร่วมกันอยู่ตลอดอย่างที่เวลานี้เราก็เห็นบางจังหวะค่อนข้างมีบรรทัดฐานจนคล้ายเป็นการรับรู้ร่วมกันไปแล้วอย่างเช่นบอลที่แฉลบขึ้นมาโดนแขนฝ่ายรับหรือบอลโดนแขนตอนที่ฝ่ายรับเอามือยันพื้นขณะล้มมักจะไม่ถูกตัดสินว่าแฮนด์บอล แต่กับกฎใหม่ที่เพิ่งนำมาใช้นั้นนอกจากนักฟุตบอลที่ต้องปรับตัวแน่ๆแล้วเราก็คงต้องให้เวลาทีมงานผู้ตัดสินเขาปรับตัวเช่นกันเพราะดูเหมือนบรรดาเชิ้ตดำจะยึดมั่นตามลายลักษณ์อักษรเกินไปหน่อย จนแทบไม่ดูบริบทของพฤติกรรมเลย ประมาณว่าเองอย่านึกว่าเองเกรงคนเดียวข้าก็เกรงชิบหายแล้วเนี่ย ภาพที่ออกมาเลยกลายเป็นว่าผู้ตัดสินลุกแก่อำนาจแจกใบเหลืองปลิวว่อนในทุกภาษากายที่เข้าหลักเกณฑ์ถูกสกัดล้มแล้วยกมือขึ้นทำท่าแจกใบเหลือง หรือโดนเบียดหลุดออกนอกสนามและสะกิดบอลเข้ามาในสนามหรือจังหวะต่อเนื่องที่มีการทำฟาวล์แล้วลูกบอลไหลมาเข้าทางให้เตะหลายครั้งมันก็เป็นการเข้าหลักเกณฑ์เพียงลักษณะทางกายภาพหรือแค่ท่าทางเท่านั้นแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่เคารพการตัดสินหรือแสดงปฏิกิริยาข่มขู่คุกคามผู้ตัดสิน หากเพียงเท่านั้นก็ไม่ควรมีใครได้รับใบเหลืองจากการแสดงออกตามสัญชาตญาณมันควรจะต้องเป็นท่าทีที่ชัดเจนว่ามีลักษณะอย่างนั้นถึงจะเข้าข่ายการทำมือเหมือนบอกให้ผู้ตัดสินแจกใบเหลืองก็ควรเป็นการทำมือในลักษณะขึงขังจริงจังมีการแสดงออกทางสีหน้าและภาษากายที่ชัดเจนไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาตอบสนองโดยธรรมชาติเวลาที่นักฟุตบอลถูกสกัดหรือปะทะล้ม การทุ่มบอลเข้าสนามหรือเตะบอลพ้นจุดเตะกินเปล่าก็เช่นกัน ไม่ใช่ทุกกรณีที่เป็นเจตนาทวงเวลา หลายครั้งเป็นจังหวะต่อเนื่องติดพันหรือไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น กฎใหม่ที่ออกมาเพื่อควบคุมการแสดงออกให้เหมาะสมเป็นเรื่องที่ดี ให้มีภาพของการเคารพคำตัดสินก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องนี้ต้องช่วยกันทั้งนักฟุตบอล ทีมฟุตบอล และผู้ตัดสิน นักฟุตบอลก็ควรเข้าใจถึงเหตุผลของการออกกฎใหม่มาใช้ มันเป็นไปเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของวงการและตัวพวกเขาเอง ขณะเดียวกันผู้ตัดสินที่เป็นคนใช้กฎเองก็คงจะต้องพิจารณาแต่ละเหตุการณ์อย่างเข้าใจให้มากขึ้นด้วย ยืดหยุ่นผ่อนหนักเป็นเบา ไม่ใช่ยึดมั่นทุกอย่างตามตัวบท เพราะมันจะกลายเป็นการตัดสินที่ได้เพียงแค่กระพี้แต่ไปไม่ถึงแก่นของเจตจำนงของมัน เว้นแต่ว่าพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษเห็นชอบการตัดสินที่แจกใบเหลืองในทุกกรณีอย่างนี้จริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็คงเข้าใจผิด คิดว่าการเปลี่ยนกฎมีขึ้นเพื่อปกป้องผู้ตัดสินจากการถูกข่มขู่ บีบบังคับกดดัน หรือแสดงอาการไม่เห็นด้วย เพราะใบเหลืองหลายใบที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ไม่ได้มาจากการข่มขู่ผู้ตัดสิน การบีบบังคับกดดันผู้ตัดสิน หรือแสดงอาการไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน แต่เพียงเป็นการแสดงออกด้วยสัญชาตญาณของตน ไม่เกี่ยวกับคำตัดสิน หากเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าเสียดายที่จะต้องเห็นช่องว่างระหว่างนักฟุตบอล แฟนบอลกับผู้ตัดสินถูกทางให้มากขึ้นอีก ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น อ่านกฎใหม่ดูอีกทีก็ยังเข้าใจเหมือนเดิมว่าเจตนาของมันคืออะไร และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นบิดเบี้ยวไปจากเจตนาของผู้ออกกฎอย่างไร เหมือนทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ละครับ เราต้องปรับตัวไปด้วยกันทั้งผู้อยู่ภายใต้กฎและผู้บังคับใช้กฎ อย่าให้กฎใหม่ที่มีขึ้นเพื่อคุ้มครองผู้ตัดสิน ต้องวกกลับมาทำร้ายผู้ตัดสินเสียเอง ด้วยการกระทำของตนเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ